คู่กรณีเราเนี่ยเขาบอกเขามาเอาเอกสาร แล้วเราก็เลยแบบเดินเข้ามาเอาเอกสารแล้วก็เอาไปให้เขา แต่ว่าตอนที่เราไปให้เขาเนี่ย แล้วเราก็จะกลับเลย เพราะเรารู้ว่าปัญหามันกำลังจะมี เขาก็เอาน้ำกรดสาดเรา ก็ประมาณนี้ ข้างนี้จะเสียไปเลย เพราะว่าโดนพังผืดอ่ะ มันดึงตาดำกลับไปไว้ด้านหลัง แต่ด้านเนี้ยหมอเขาเขาช่วยไว้ทัน หูข้างนี้เป็นหูปลอม เพราะหูมันขาดไป เป็นหูปลอมครับ ใช่ แต่จมูกเนี่ยมันก็จะมีจมูกปลอมนะครับอยู่ หลายคนมักถามลุงว่าลุงเคยโดนรังเกียจบ้างไหม แล้วเวลาลุงโดนรังเกียจเนี่ย ลุงมีวิธีจัดการกับมันอย่างไร ตัวนี้เบอร์สามสิบเก้าถึงสี่สิบนะครับลูกค้า upper ด้านหน้าไม่มีเย็บปะซ่อมนะ ดูกันชนก่อนนะครับ ลุงอ่ะเป็นคนพิการ ลุงอยากมีรายได้มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำ
ค่ะ
ทุกวันนี้มีรายได้มากกว่าก็โอเคแล้วครับ